ท้องฟ้ากว้างไกล เธอว่าไหม ไม่รู้ฉันกลัวเมฆก้อนใหญ่ ท้องทะเลก็ดูสดใส ไม่รู้ฉันกลัวคลื่นลูกใหญ่
พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งยินดีต้อนรับถึงแล้ว
ต้องกลัวให้ฉันวิ่งไปกับเธอ
ทำไมหุ่นขี้ผึ้งตัวนี้มันหัวหยิกวะ อะไรนะเล่น
ไอ้เสี่ยววายเสี่ยว
อะไรอะ
ถึงทุกที่นะถึงทุกที่แล้ว
แล้วทำไมต้องมาที่
พี่ส้มพี่พันหุ่นขี้ผึ้งถึงแล้วถึงแล้วโอ้ยวังเจดีย์วังเจดีย์ถึงแล้วถึงแล้วทุกอย่างถึงแล้วหมด
วางวางก็เดี๋ยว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 
เลยอุ้ย
Quiet please Quiet please ใครบอกว่างๆก็ไปซอยผมบ้างนะลูกนะ
หรออุ้ย Rose Garden ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำไมต้องมาที่นี่ด้วยอะไดอารี่เขียนไว้เหรอว่ามาทำอะไรที่นี่อ่ะ
เอ้า ต้องจะมาเล่นอะไรล่ะ ก็ไปสิไปเดินดูสิแหม
เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามีพิพิธภัณฑ์พ่อ
ดาเล่นเขียนไว้อยู่แล้ว
พ่อเป็นหุ่นขี้ผึ้งที่นี่เหรอ
ตามตามตามตัวเหรอ
เฮ้ยไฮโซมาก จริงเหรอ แล้วจะเพนน่ะ มีจะเพนปะ
อ๋อเล่นแม่
มีจะเพนเลย
นี่
โอ้จ้าจ้าจ้าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เข้าทางนี้เหรอ
เข้าทางไหนอีกเล่า
เจ็บมากทำไม
เจ็บมา
ทำไมชอบแบบ
โอ๊ย
ทำไมชอบแบบอ้ายอย่าอย่าเดี๋ยวผมหลุดอุ้ยพี่คนนี้น่าตกใจ
เดินชนคนนู้นคนนี้อีก
ใช่
เดี๋ยวก็โดนจับต้มกินหรอก
ไม่เห็นกลัวเลย
เสียเวลาละ
ทางนี้เหรอ
เราไม่ได้วางแผนมาอย่างนี้นะเว้ย คือแผนตามแดรี่ไม่ใช่แบบล่าช้าขนาดนี้ก็ใช่ปะส้มอย่าทำอะไรช้าๆได้ปะแล้วแล้วก็รู้ทางไปอะถ้าเกิดรู้ทางไปก็แบบรีบๆไปช่วยถามใครได้ว่าเรารำคาญเพราะเราอยากกัน
ไม่เห็นมีใครอยู่เลย เออ ถามคุณลุงคนนี้ดิ
คุณลุงครับผมตามหาแดรี่แล้วก็เฮ้ย
อย่าไปตี เดี๋ยวเขาหันมาเอาไอ้นี่ป้ายหรอก หุ่นหุ่นจำไว้ว่าหุ่น
นี่มันหนัง horror แล้ว
ถามใครดีอ่ะ
คือแบบ นี่ดูหุ่นดูหุ่นตัวนี้ดิ
เออ เฮ้ยหุ่นกับพริบตาได้ด้วยเว้ย
หุ่นตัวนี้ เราหมายถึงหุ่นรูปนี้อ้วนจังเอ้ย
เฮ้ย คนเว้ย
ทำไมทำไมหุ่นรูปนี้อ้วนแล้วก็เดินได้อะ
เมื่อกี้เขาด่าเว้ย ด่าว่า
ด่าเราเหรอ่ะ
เออ สมหน้าไปเถอะ
อ้วนแล้วยังเป็นคนอ้วนต้องมาด่าเราส้มว่าแบบว่าทำไม
อู้
ผู้หญิงอ้วนคนนั้นต้องด่าเราด้วย
ที่เขาด่าว่า เฮ้ย นี่หนังสือพิมพ์จริงป่ะ หรือว่าหนังสือพิมพ์ปั้นเนี่ย
เออเราว่าคนลุงเขายุ่งอยู่ ก็เลยก็หันหน้ามาแล้วบอกมองหาอะไรทำไงดีอะเฮ้ยเรา <laughs> เอาจริงว่าเราลองไปก็ให้กันที่จะแบบเอาเหรอโอเคเออมันเหมือนคนเกินไปแล้วนะ
กลัว
มันเหมือนของจริงไม่เอาจริงเหรอ
เฮ้ยถ้าเกิดเขาหันมาเราแบบ เราไม่ไหวว่ะถ่ายรูปไว้ดีกว่าเราว่าเราว่าคุณลุงสวยดี เดี๋ยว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 เอาปะ
พ่อเรามาทำอะไรที่นี่วะ
ไม่รู้เหมือนกัน เออ
เฮ้ย โยโยโย
เฮ้ยถ้าเกิดกลางคืนอ่ะ เดินมา ขอบิณฑบาตหน่อย
เราบอกว่าเราไม่ใช่ศาสนาพุทธแค่นั้น
อ๋อห้ามจับด้วยอ่ะทำไมต้องห้ามจับอ่ะ
เออ
จับแล้วมันจะละลาย
ผมขึ้นไปนั่งได้ไหม
ทำไมต้องห้ามจับด้วยอะคะ
ก็เขาทำมานานนะ
อ๋อ มีแบบดึงดึกดึกดึกเดินมา ฮัลโหลอะไรอย่างงี้มีไหมคะ
ไม่มีหรอกแหม นี่ก็ดูหนังมากไปแล้วนะ
เอ้ยเหมือนคล้ายๆพวกแบบมาดามฟุตโซอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
อ๋อโอเค
เออใช่ค่ะใช่เหมือนกันแต่ว่าของมาดามทุสโซเนี่ยก็จะเป็นขี้ผึ้งแท้ๆแต่ของเราเนี่ยมันจะเป็นวัสดุใหม่ที่เราเอ่อคิดค้นขึ้นมาใหม่
อ๋อ แล้วทำไมที่นี่ อ๋อ
เพื่อให้เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรา เพราะอย่างขี้ผึ้งเนี่ยมันอยู่ในประเทศไทยไม่ได้เพราะอากาศร้อนมันจะทำให้ขี้ผึ้งละลายอะค่ะ
อืม
อ๋อเออใช่
อาจารย์ดวงแก้วที่เป็นคนคิดค้นเนี่ยก็ใช้เวลาทดลองอยู่ประมาณ
เดี๋ยว
10 กว่าปีหาวัสดุใหม่ก็ได้เป็นวัสดุไฟเบอร์กลาสซึ่งเอามานำนำมาสร้างหุ่นแล้วก็มันเหมาะกับสภาพอากาศเมืองไทยสามารถทนอากาศร้อนได้ด้วย
อันนี้คือแบบว่าเอาบุคคลสำคัญสำคัญแบบที่แบบมีชื่อเสียงอะไรอย่างงี้มาแบบ
เออเราจะเน้นที่ว่าเอ่อแต่ละ
ทำเป็นหุ่นขี้ผึ้งอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ไม่หมดหรอกมั้ง
รูปเนี่ยทำคุณประโยชน์อะไรให้กับสังคมมากกว่า
อ๋อแต่นี้
อ๋อโอเค
เราสองคนก็ไม่สำคัญนะเนาะ
ทุกคนมีความสำคัญเท่ากันหมด
เออ
สำคัญทางด้านไหนแค่นั้น
เออเท่ากันหมดใช่
โอ้
คิดอะไรอย่างนี้ได้ไงวะ
เมื่ออย่างงี้มองไม่เห็นเลยว่ะ เฮ้ยโอ้ยอีก
เสี่ยวเสี่ยวเสี่ยว
น่ากลัวไม่เอาอ่ะ
เออเป็นไรก็เสี่ยว
อันนี้เพื่ออะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ยพี่คนเมื่อกี้นั่นเอง
พี่ชอบมากเลย
เดี๋ยวก่อนค่ะพี่หนูลืมถามชื่ออะไรคะ
พี่พัชรินค่ะ
พี่พัชเอาชื่อเล่นชื่อเล่นเล่น
ตุ๋ย
ชื่อพี่ตุ๋ย
ผมเรียกพี่ตุ๋ยได้ไหมครับ
หนูรักพี่ตุ๋ยค่ะ หนูรักคนนี้มาก
เป็นอะไรวะ
แม่เราชื่อตุ๋ย
อ๋อ
โอ้ยพี่ตุ๋ยค่ะเมื่อกี้เดินหมดแล้วแบบรู้สึกประทับใจว่าดีใจมากที่เกิดเป็นคนไทยค่ะ
ตื่นแล้วใช่ไหมคะ ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วค่ะ
ไม่ใช่ ผมไม่ใช่คิดผมผมว่าดีใจมากที่เกิดสมัยนี้มากกว่า
วันนี้ขอบคุณพี่ตุ๋ยมากเลยนะคะขอบคุณนะคะ
แต่ว่าก็ดีแล้วครับ ขอบคุณมากครับ
แต่เมื่อกี้ขึ้นไปนี่แบบเพลงรันจวนแบบหนูแบบจะหลับอยู่แล้วค่ะ
ขอตัวไปพักผ่อน
<laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปไหนต่อ
ว่างผมจะแวะมาเที่ยวเที่ยว และแล้ว
โอ้
ในที่สุดหลังจากเดินทางมาเหนื่อยแบบเหนื่อยแบบ
ร้อนมากอ่ะเหงื่อแตก
ไม่คือเรากำลังหงุดหงิดอยู่เพราะทางมันแคบแต่ว่า
จะไปไหนอะ
พี่ผมอยากผมหิวน้ำกินน้ำได้ที่ไหนเหรอ
ค่ะ ด้านล่างเลย
ด้านล่างเหรอ
ด้านล่าง
ด้านล่าง
กินน้ำ
กินน้ำ
ในเรือเหรอคะ
ไม่แล้วก็แล้วก็มีขนมอะไรอร่อย ซื้อแถวนี้ไหม
ซื้อทานได้ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อยากกินขนมอร่อยกับน้ำมันเย็นมันจะได้แบบ
อยาก
อยากกินข้าวอะค่ะ
อย่างนี้ได้
คือตอนนี้ขนมช่างมันแต่หิวข้าวมากเลยอะค่ะ
อ่า ตกลงจะทานข้าวหรือซื้อขนม
หิวข้าวค่ะ
อาหารก็จะ
มีเรือเหรอ
ด้านในมีเรือออกด้วย
ไปไหนอ่ะ
แล้ว
ซื้ออาหารไปทานบนเรือได้
แล้วงี้ไม่อ้วกเหรอแบบ กินแล้วอ้วกออกมาอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่
เหรอ
แล้วบนเรือไม่มีอาหารเสิร์ฟเหรอคะ
ไม่มีค่ะ ก็คือซื้อจากด้านล่างขึ้นไปทานด้านบน
เขาซื้อที่ไหนอ่ะ
ก็ซื้อได้นะคะในตลาดสุขใจร้านไหนก็ซื้อขึ้นไปได้เลย
พาผมไปหน่อย ผมไม่รู้ที่ไหนแล้ว
อ๋อ ต้องไปทางไหนอะ
มา
ทางนู้น
อันนี้
นู้นค่าเรือคนเท่าไหร่คะ
เรียกแกพาอะไรเนี่ย
ค่าเรือคนละเท่าไหร่คะ
เรียกแอดพามา
หกสิบบาทจ่ายไปดิ
เดี๋ยวค่อยจ่ายได้ไหมขอซื้อน้ำก่อน
อะไรอะ
เป็นไง
Amazing เฮ้ยระวัง
เราบอกแล้วว่ามันจะสวย
เดี๋ยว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 นี่คือเราจะไปชมธรรมชาติเหรอ จะต้องผ่านวัดอะไรบ้างอะ
ฮะก็ที่เขาพูดมาไม่ฟังล่ะพูด
ผ่านวัดอะไรบ้าง แล้วรู้ว่าวัดอะไรที่ผ่าน
ไม่รู้อ่ะ
เออ เห็นปะล่ะ
แดลลี่ก็พาไปเองอ่ะ เรารู้แดลลี่พาไปที่ทุกที่แหละ
เฮ้ยนี่
ครับ สวัสดีนักท่องเที่ยวทุกท่านครับยินดี
นี่ไม่มีความคิดเลยเหรอ
เงียบๆฟังเขา
ต้อนรับเรือศรีสวัสดิ์ย้อนยุคเดี๋ยวช่วงขาไปผมได้ทำหน้าที่เป็นผู้บรรยาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แอบไปขับเรือแทนเขามาแล้วให้เขามานั่งนี่ไหม
พาชมธรรมชาติสองฝั่งลุ่มแม่น้ำนครชัยศรีหรือแม่น้ำท่าจีนสายนี้
เดี๋ยวเรียกเดี๋ยวค่อยเรียกเขาออกมาเราฟังเขาก่อน
เรือใช้เวลาล่องไปกลับหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีโดยประมาณ
หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที
เดี๋ยวเราจะไปกลับลำเรือด้านท้ายวัดเพื่อ
นานมาก
เอาถ่ายรูปสิครับ
เดินทางไปทางด้าน
เอากล้องมาทำไม
ไปวัดไร่ขิงกวางปลา
ลืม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 
ด้านหน้าท่านครับเป็นทางด้านทิศเหนือ ถ้าเราตรงไปด้านหน้านี่ก็ไปถึงนู้นสุพรรณบุรีได้แม่น้ำสายนี้
เฮ้ยบ้านตรงนั้นสวยเนอะ ไม่เอาไม่สวย
แพอาหารต่างๆท่านสามารถสั่งมาทานบนเรือได้นะ เวลามานั่งเรือไม่ว่าจะเป็นแพท่าจีนแพสุวรรณรัตน์หนึ่งเราจะมีเรือออกบริการทั้งสองเส้นทางสองโปรแกรม เส้นทางที่หนึ่งวัดไร่ขิงกวางปลาใช้เวลาล่องไปกลับหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีทางนครชัยศรี
ไม่รู้ฉันกลัวเมฆก้อนใหญ่ ท้องทะเลก็ดูสดใส
สองเมตรโดยประมาณแม่น้ำสาย
เอ้ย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 รู้แล้วเรารู้แล้วนี่นี่มานี่เดี๋ยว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 
อะไรอ่ะ ทำไมเหรอจะเอาทำอะไร
วันพรุ่งนี้นะมาถึงตอนบ่าย
วิ่งไปด้วยกันไม่ต้องกลัว
อยากเจอแจ็คจังเลยเมื่อไหร่จะเจอแจ็คสักที
เป็นอะไรมากปะวะ
เอ้ยไม่เข้าใจเหรอคนมันอินหนังเรื่องไททานิกอ่ะเฮ้ยลองดูดิเผื่อเจอเนื้อคู่
ตะกี้ตะตะกี้ทำยังไงนะ
ทำงี้ทำงี้ทำงี้ อยากเจอรถจังเลยจับได้ไหม
เจอแล้วเลยโอ้โหโอ้เสี่ยวเลย เสี่ยวเลยคราวเนี้ย ตกน้ำแล้วเป็นไงอ่ะ
ว่าทำไมทำอย่างเงี้ย
ทำให้โลกได้รู้จักเธอ
เกรงใจคนบนเรือบ้างไปตะโกนแบบ
เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเลยเขาก็เฉยๆ
แบบ ตะโกนหาเนื้อคู่อะไรเนี่ย อยู่บนเรือ
พี่คะพี่รำคาญไหมคะ ไม่รำคาญรำคาญหนูปะคะรำคาญเถอะพี่หนูยังรำคาญเลยอะรำคาญเถอะ
ฝั่งขวามือท่านห้ามมาเสกสะพาน
เอ้าทำไมยังแย่งปลากินน่ะ
กูไม่ได้กินข้าวเที่ยงไง
อร่อยปะ
ถ้าเกิดเราไม่อิ่มก็ไม่ก็ให้อาหาร
ทุย เออเออ What are you doing?
กินเป็นปลากินแล้วกินแล้วเป็นปลากินแล้ว อุ้ย
อุ๊ย
มึงเล่นเหรอวันนี้
โยโยโย
ไปกินแล้วประกาศไปให้พ่อแม่กินด้วย
อืม เกลียดนี้ว่ะ
เกลียดเราแต่ว่าก็ต้องติดอยู่กับเราจนกว่าเดินทางจบ
โอเคช่วงนี้เราก็สบายล่องเรือเดินจากตลาด
บ่นไปแล้วนะ
พี่เพื่อนหนูอยากขับบ้างอะค่ะ ขับได้
เฮ้ยจริงดิผมขับมาไงพี่ทำไงทำไงต่อครับ
ธรรมดาแหละปลอดภัย
อ๋อแล้วเกิดผมเลี้ยวมันอะ
ล็อกคันเร่งมาเรียบร้อยแล้ว
มีคันเร่งด้วยเหรอคะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดผมเลี้ยวนี่มันไปทางนี้ใช่ไหม
เลี้ยวซ้ายก็ซ้ายขวาก็ขวา
แอ
มาครับ
นแอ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 นนี่คือบังคับด้วย
อย่ามาจับ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับจะเป็นบ้านคนที่ผมไม่รู้ว่าคืออะไร แล้วก็ด้านขวาเป็นต้นไม้เก่าๆนะครับเออข้างหน้านี้ถ้าเกิดตรงไปเราจะออกแม่น้ำเจ้าพระยาตรงไปถึงเอ่อประเทศจีนแล้วก็เอ่อผมเพิ่งให้อาหารปลาไปตะกี้รู้สึกเสียเงินมากเลย 10 บาท ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมจ่ายไปทำไมปลามันก็กินนิดหน่อย ผมกินเองยังอร่อยกว่าเลยฮัลโหลเห็นแล้วว่าเรือเนี่ยโบกมือทำไม
ลุกดิอยากขับบ้าง
อย่ามายุ่งกับเรา
ลุก
อย่า
เอ้ย
อย่าสอเสือไปนั่งไกลๆ
บอกให้ลุก
ไม่
ลุก
ไม่
ลุกขึ้น บอกให้ลุกขึ้นแกเห็นแก่ตัวดิวะ
นี่เป็นไดอารี่พ่อเรานะ
แล้วไงอ่ะ
อยากเดินทางตามมาก็ต้องทนกับเราหน่อย
อยากขับบ้างอ่ะ
อ่าโอเค
เฮ้ย ขับเรือเก่งยังไงเนี่ย
เออ พ่อสอน พี่พี่รู้สึกหล่อไหมครับเวลาพี่พูดผ่านไมค์เพราะเพราะผมรู้สึกผมหล่อมากเลยตอนเนี้ย
หลงตัวเองอ่ะ พี่เคยเจอลูกเรือแบบนิสัยไม่ดีอย่างงี้ไหมคะ
ครับ
รำคาญปะ
นาน
ก็ตอนนี้ตอนนี้เอ่อ
นานๆที เฮ้ยเขาบอกนานๆทีเจอลูกเรืออย่างงี้ว่ะ
หุบปาก ตอนนี้นะครับ ท่านผู้โดยสารทุกคนผมชื่อนิธิผมกำลังพาท่านไปเอ่อไปไหนอะที่เรากำลังไปไหนอยู่ครับ
อยู่ตามแม่น้ำอ่ะอ่าโอเค
อ่า
โอเค
จริงๆแล้วนี้ก็มีความสามารถในการขับเรือเหมือนกันนะเพิ่งรู้ว่านี้ก็ฉลาดเหมือนกันเนาะ
เป็นผู้โดยสารหุบปากแล้วไปนั่งไป I'm Popeye the Sailor Man I'm Popeye the Sailor Man
ขวาหน่อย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 
ว้าว
เออ
This treasure is mine. You cannot take it.
ไอ้ยลืมลืมต้องมีเหล้าต้องมีเหล้าด้วยต้องมีเหล้า
แล้วก็
มีเหล้าเหล้าเออเออเออเหล้าเป็นโออิชิได้อยู่ได้ อยู่
Jack Sparrow no
ฝรั่งไม่เคยเห็นคนแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
I want you behind the wheel.
Yeah, you want to boom.
No.
ก็ดูสดใส And there uh, you see the temple, the fish, and the water. Yeah, okay.
แล้วก็
เฮ้ยนี้เราอยากทำท่าเนี้ย โอ้ยไททานิกมากเลยอ่ะ
เพื่ออะไรอ่ะเพื่ออะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
มากเลยอ่ะ
ข้ามกำแพงที่กันเอาไว้ แค่ส่งมือให้ฉันวิ่งไปด้วยกันไม่ต้องกลัวให้ฉันวิ่งไปกับเธอเศษดินที่เหมือนรองเท้าของเธอจะทำให้โลกได้รู้จักเธอ
หาหาที่ยึดอะเห็นในเฟรมแล้วว่ามันสั่นเออที่แบบมือตกยึดไม่ได้เดินถ่ายบนเรือถ่ายยาก โอเคถึงแล้วถึงแล้ว โอเคนะครับ ท่านผู้โดยสาร ตอนนี้ผมก็ส่งทุกคนแล้ว เป็นไง เอา
ทุกคนคือส่งทุกคนแล้วคือทุกคนลงไปหมดแล้ว โมมาก
เอาเราไม่บอกเราอ่ะ
คือทุกคนลงไปหมดแล้ว คือลุงเขาขับมาแล้วแกเพิ่งมาสวมรอย คือแกไม่ได้ขับมาจนจนจนมันถึงอ่ะ
จะบ้าเปล่า เราจะเป็นต้องพูดด้วยเหรอ
ก็คือเจ๊บอกไว้ว่านี่ไม่มีน้ำยาอยู่น้องไม่มีน้ำยาในการขับเรือให้มาถึงฝั่งอ่ะ
นี่ลงไปตรงนี้เลยไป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 
เอ้ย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  แกล้งผู้หญิงอ่ะ
ไปเดินไปเดินไปเดินไปรำคาญแล้วปังฟาด
ไอ้ ปวดฉี่อ่ะอุ้ย
หัวทีหนึ่งลงไป
ลูกค้าลูกค้าทำของของเสียหายค่ะลูก
ก็ดูสดใส ไม่รู้ฉันกลัวคลื่นลูกใหญ่ แค่ส่งมือให้ฉันวิ่งไปด้วยกันไม่ต้องกลัวให้ฉันวิ่งไปกับเธอ